สวัสดีเพื่อนที่รัก Bitcoin และ Altcoin ทุกคนนะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับผม B ในช่อง B Forrest วันนี้ผมก็จะมาพูดเหรียญสองตัวนะครับ Dogecoin กับ Shiba นะครับ ก็ตัวแรกที่จะมาพูดก็คือตัว Dogecoin นะครับ ตอนนี้เขาก็ได้เบรกแนวต้านสำคัญไปแล้ว ใครที่ซื้อโซนโซนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ผมให้ดูกราฟเปล่าเพราะว่า เพื่อนๆก็จะได้ รู้ รู้ว่าเขาจะ ขึ้นไปประมาณไหน เราได้กะกะเอานะครับ กะเอาถูกนะครับ ประมาณ ศูนย์จุด สามสี่หกห้า นี่คือการกะนะครับ คนที่จะเล่นสั้น โอเค เดี๋ยวเรามาจับ เราจะมาเปิดเครื่องมือกัน ชุบ ผมก็ได้นับเวฟของเขา แล้วผมมีจุดสังเกต อีกแล้วครับท่าน ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ใน pattern ที่ผ่านมานะครับ ส่วนตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เขาก็จะ ย่อลงมา สองครั้ง ตรงนี้ก็ย่อลงมาหนึ่งครั้ง นี่คือจุดสังเกตนะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งครั้ง และตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วปัจจุบันนะครับ เขาก็ย่อมา สองครั้งแล้วเหมือนกันนะครับ มีหนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้ อีกหนึ่งครั้ง นี่เขาทำ pattern คล้ายๆกับเมื่อก่อนเลยนะครับ แล้วจุดสังเกตต่อไปนะครับ สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือ เขาต้อง break high เก่าของเขานะครับ ที่ผมได้ตีเอาไว้นะครับ B ตรงนี้เขาต้องเบรกขึ้นไปสักนิดหนึ่ง ถ้าเขาทำทรงแบบเมื่อเมื่อก่อนนะครับ ก็เหมือน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูสังเกตนะครับ นี่ไฮนี้ นี่เขาเบรกขึ้นไปสูงมากเลยนะครับ สูงกว่าไฮเก่าของเขานะครับ ตอนแรกก็ เขาขึ้นมา ผมไม่รู้นะครับ เมื่อก่อนว่าเขายังไง แต่เขาก็เบรกขึ้นไป <coughs> แล้วก็ทิ้ง แล้วก็ทิ้งตัวลงมา ให้ได้กับ ไฮเก่าของเขาเกือบพอดีต่ำกว่านิดนึง แล้วถ้าเรามาตีฟิโบกันนะครับ ผมจะวัดจาก จุดต่ำสุดแล้วก็ไปจุดสูงสุดนะครับ เขาก็ได้ย่อลงมา เกือบนะครับเกือบ เจ็ดสิบหกจุดสี่ศูนย์ เพื่อนๆจำเอาไว้นะครับว่าเขาเกือบนะครับแต่ไม่ถึง ก็หกสิบเอ็ด ได้นะครับขอย่อมาหกสิบเอ็ดกว่าๆแล้ว ปัจจุบัน ถ้าเราลองวัดนะครับ เขาต้องเบรกไฮเก่าของเขานะครับตรงนี้ เขาต้องเบรกไป ตอนนี้เขา ทำตรงนี้ ก็ประมาณ ศูนย์จุด สามแปดศูนย์ ได้นะครับตีเป็นตัวกลมๆคือเขาต้องเบรกให้เหนือกว่า สามจุดแปดศูนย์ นะครับเหนือกว่านะครับ สมมุติถ้าเขาเบรกมาได้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ เลยนะครับสมมุตินะครับสมมุติ สมมุติถ้าเขาเบรกมา ประมาณ เดี๋ยวผมกะแป๊บหนึ่งนะครับ เอาประมาณ สามจุดเก้าเก้าเก้าสอง ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เขาจะลงมาก็ประมาณ ศูนย์จุดสองหกสี่หก ก็จะประมาณโซนโซนนี้ ถ้าหากเขาขึ้นไปแล้ว แล้วเขาทำการย่อ แล้วโซนนี้นะครับเพื่อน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 สามารถรับได้ ผมว่าเขาก็ทำ pattern คล้ายๆเมื่อก่อนนะครับคล้ายๆนะครับย้ำคล้ายๆเมื่อก่อน แต่มันก็ไม่ได้เป็นจริงเสมอไปนะครับเพื่อนๆก็ต้อง คิดด้วยนะครับแต่นี่ผมเอามาให้เพื่อนดู เพื่อไปวางแผนในการลงทุนนะครับไม่ใช่ว่าให้เพื่อนๆซื้อเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นไม่ใช่นะครับเพื่อนๆก็ต้องวางแผนด้วยนะครับเหมือนสำหรับผมตอนนี้เขาขึ้นไปแล้วเพื่อนๆก็อย่าไปซื้อเลยนะครับเหมือนเหมือนถ้าเพื่อนจะซื้อเหมือนถ้าเพื่อนซื้อแล้วตอนนี้ใน ในยอดเดิมนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันจะขึ้นไปผมว่าเพื่อนๆมันอาจจะคิดถูกก็ได้หรือว่าคิดผิดก็ได้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอนาคตของดอกแต่ว่า ถ้าคนไหนที่คิดจะซื้อผมว่ารอก่อนเพราะตอนนี้เขาเบรกขึ้นไปแล้ว เพราะก่อนหน้านี้คลิปเก่าๆผมก็ยังบอกเลยว่า เขายังไม่ถึงเวลา ของ การกลับตัวขึ้นของเขานะครับ เพราะว่าบิตคอยน์เขาก็ขึ้นไปเยอะแล้วเขาก็ต้องรอ เดือนสองเดือนกว่าจะเขาจะขึ้นไป จุดสูงสุดของเขาแต่ว่าตอนนี้ ถ้าใครที่อยากจะเล่นรอบสั้นนะครับ คนที่ถือรอบยาวผมผมก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากเพราะว่า เขา อาจจะเก็บ ที่ต่ำกว่านี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะได้ราคาดีกว่านี้ แต่สำหรับคนที่เล่นรอบรอบสั้นผมว่าพยายามขายออกไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมเชื่อนะครับว่าเขาจะขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์ได้ แต่ว่าก่อนจะขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์เขาก็ต้องทำ pattern ย่อขึ้นย่อขึ้น ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ในรอบหนึ่งวันคือ Doge มีสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเขามีสัญญาณกลับตัวขึ้น แล้วถ้าหากเขาทำ pattern คล้ายๆกับรอบเมื่อก่อน ก็คือเขาต้อง ยืนให้เหนือกว่า high เก่าของเขานะครับ เขาต้องเบรกให้ให้สูงกว่า แล้วจังหวะนั้นแหละครับเพื่อนๆให้รอให้เขาย่อมาเพื่อนๆสามารถซื้อได้ แล้วเขาก็จะกลับตัวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับ โซนนี้นะครับ นี่ที่ผมตีไว้ โอเคนะครับ Doge ก็ไม่มีอะไรมาก ผมว่า ขึ้นดีแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากให้เขาลงหรอก Doge แต่ว่าถ้าลงแล้วเรา จะทำยังไงนี่แหละปัญหา เพื่อนๆต้องแก้ปัญหา เฉพาะหน้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อเพราะว่ามันขึ้น แต่เพื่อนๆต้องคิดด้วยนะครับ ถ้ามันลงอ่ะ เพื่อนๆจะทำยังไง ตัวถัดไปก็คือชิบะ ชิบะตอนนี้เขาก็ขึ้นไปเยอะแล้ว ก็เหมือนที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนก่อนๆนะครับว่า เขาก็คงจะขึ้นไป ถ้าเพื่อน ย้อนไปดูคลิปก่อนๆผมว่าเขาก็ยังไม่ได้จบรอบ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้จบสามนะครับ เขาไม่ได้จบเว็บสามของเขานะครับ เว็บสามยักษ์นะครับ ไม่ใช่ว่าสามแบบสามเล็กนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ต้องพักก่อนนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเข้าจริงๆ มันก็ คนเล่นรอบสั้นนะครับ คนถือยาวผมผมไม่ค่อย คิดอะไรมาก แต่คนเล่นรอบสั้นก็เพื่อนๆต้องคิดเยอะๆนะครับ ว่าถ้าหากเขา เขาลงมาเยอะๆ เพื่อนๆจะทำยังไงนะครับ ส่วนแรกที่จะรับได้ก็คือ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง กับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คือโซนนี้เป็นโซนแนวรับที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเขาจะย่อลงมาชนตรงนี้พอดีเลยนะครับ นี่ชนตรงนี้ แล้วก็ ชนตรงนี้ สองโซนนี้ครับที่เขาจะชนมา ถ้าหากเขาย่อนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับ อาร์ เอส ไอ ผมว่าเพื่อนๆพยายามฝึกสังเกต อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับ ดูนะครับ เขาก็ มีสัญญาณกลับตัวแล้วนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ มันสัญญาณขัดแย้งนะครับ นี่สองส่วนนี้กับตรงนี้เริ่มขัดแย้งกันนะครับ ก็คือบอกผมบอกได้ว่าเขาจะกลับตัวลง แล้วแนวแนวรับที่ผมบอกผมว่า เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ เงินก็เงินของท่าน แล้วก็ท่านก็ต้องวางแผน ด้วยตัวของท่านเอง ตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง สิ่งที่ผมคิดนะครับ ตัวชิบะเขาตอนนี้เขากลับตัว เขาจะกลับตัวลงมา เขาพักก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะลงมาฟุบเดียว เขาพักนะครับ อาจจะไซด์เวย์ไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งสอง ลงมาแล้วก็ไซด์เวย์ เพราะนี่มันเป็นหนึ่งสองเล็กนะครับ ไม่ใช่ใหญ่ ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งสองใหญ่นะครับ นี่โซนนี้ที่ผมตีไว้ ตรงนี้ผมนับเป็นหนึ่งใหญ่เลยนะครับ แล้วที่ไซด์เวย์นานๆนี่คือสอง แล้วขึ้นไป นี่คือขาสามที่เขาจะขึ้นไป แล้วขาสามส่วนส่วนมากเลยนะครับ เขาจะ เว็บหนึ่งสองของย่อไม่ค่อยลึกมากนะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ว่าเขายังไม่จบรอบของเขานะครับ เขาอาจจะไป นี่สมมุตินะครับ อาจจะลงหนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่คือเวฟย่อยๆนะครับ แต่ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะไป สองหมื่น สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูและวางแผนในการลงทุนด้วยนะครับ เพื่อนๆคนใดชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง B Forrest ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ